Advice รีวิว วันนี้เรามีgaming notebook เอาใจสายแรงแดงทั้งเครื่องมารีวิวกัน 1 รุ่นค่ะ จากค่าย MSI ในรุ่น Bravo 15 สำหรับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะคะ มาพร้อม CPU AMD Ryzen 5 5600H ที่ตอบโจทย์การเล่นเกมและทำงานได้อย่างลื่นไหลค่ะ มาพร้อมหน้าจอ IPS ขนาด 15.6 นิ้ว Refresh Rate 144 Hz ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังการ์ดจอ AMD Radeon RX 5500M ค่ะ ตัวเครื่องมาในดีไซน์โฉบเฉี่ยว เดินลายเส้นสวยงาม มีโลโก้นกฟีนิกซ์ที่ฝา cover บานพับเปิดได้ 180 องศา ระบบระบายความร้อน Cooler Boost 5 มีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่รอบทิศทาง มี heat pipe ถึง 6 เส้นค่ะ พอเชื่อมต่อก็มีมาให้ครบครัน คีย์บอร์ดแบบ Full Size มีไฟ LED สีแดงดุดัน สำหรับการเล่นเกมนะคะ เครื่องนี้ก็เอาอยู่ทุกเกม ไม่ว่าจะเป็น GTA ก็ลื่นไหล frame rate เฉลี่ย 80-90 เฟรมต่อวินาทีค่ะ เกมสุดมันอย่าง PUBG frame rate เฉลี่ย 120-130 เฟรมต่อวินาที หรือแม้แต่เกม Cyberpunk ก็เล่นได้ที่ 40-50 เฟรมต่อวินาทีค่ะ โดยค่า setting ปรับเป็น Default ตามการคำนวณของเครื่อง ความจุมีมาให้ขนาด 512 GB นะคะ เป็น PCIe NVMe M2 SSD พร้อม Windows 10 ค่ะ ส่วน RAM 8 GB สามารถอัปเกรดได้ ตัวเครื่องรับประกัน 2 ปี สำหรับใครที่กำลังมองหา gaming notebook ดีๆ สักเครื่องหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็ต้องไม่พลาด MSI Bravo 15 มีจำหน่ายแล้วที่ Advice ทั้งช่องทางออนไลน์และทุกสาขาใกล้บ้านคุณ